เกือบแรงเกือบแรง เกือบจริงเขา
เมาคลีล่าสัตว์ก็สู้เพื่อนผมไม่ได้หรอกครับ มันล่าเด็กบ่ายพฤษภาคม แอนนิวอภิชาติ
สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสก็มาถ่ายรถพี่ริวด้วยนะครับ กับคลิปเอ่อมาขับรถเล่นสองคันนะครับนะครับ เอาร้อยยี่ห้าออกมาครับ วันนี้ ก็เสียงอาจจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าติดโควิดได้สามวันแล้วครับยอกยอก
จบ
<laughs> ยอดเลย
จบแล้ว
ตรวจแล้วครับไม่ปลอดนะครับ
ไม่ปลอด
ปลอดปลอดปลอด
ไม่ปลอด
เป็นหวัดทั่วไปแหละครับ ก็ แกล้งพี่ริวเล่นเฉยๆครับ <laughs> หลังจาก คลิปนั้นก็ ที่อัปเดตมา น่าจะมีอะไรเพิ่มครับ
มีเปลี่ยนทรงใหม่หมดเลยครับเป็นตลอครับ
นี่บอก นี่เปลี่ยนไหมบ่เนี่ย
งานได้ไม่เก็บเลย
ก็มีปลอกแฮนด์นะครับ
เป็นเดิม
ปลอกแฮนด์เดิมแล้วก็ใส่ จุกปลายแฮนด์
ประกับ อาร์ เอ็ม นั่น
ประกับ อาร์ เอ็ม นะครับ โคตรเอาครับ โอ้เอาคือ
ปานกราบโคตรปานกราบโคตรกัง
มันคือบดีดขึ้น <laughs> คือบดีดขึ้น
ไอ้ มันใส่บ่ถือกันเลยสายคันเร่งมันบ่ทันติบ่ทันดี
อาจจะมืดค่ำนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เพิ่งมีเวลาเหมือนกันนะครับ ก็เจาะคาร์ดด้วยนะครับ ดูครับ ใช้งานได้จริงนะครับ โคตรแข็งครับ บอกตรง ขับได้ไงครับดูครับ
คาดนักกล้าม คาดนักกล้ามครับ
คัดหลอกครับ <laughs> ปอน
แข็งจริง
แข็งจริงอ่ะ แล้วก็เจาะคาร์ดใหม่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นอีคาดลาซาด้า คาดลาซาด้า
ได้มาเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
ก็สองร้อยนะครับ แต่ว่าโคตรแข็งครับ สเต็ปเครื่องคันนี้ก็เป็น ลูกห้าสามลาซาด้านะครับ แต่มีชักนะครับ ก็ ลาซาด้าก็รู้ๆกันอยู่ครับ คนเล่นรถก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นร้อยสิบใส่คลัตช์ก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ว่าลูกประมาณไหนครับ
<laughs> บ่ถึง
ก็ใส่กันตก นะครับ ก็ สภาพคีนขึ้นเยอะอยู่นะครับ แบบเลี่ยมๆอยู่ครับ
ที่ขึ้นไม่เลย
ดูครับ จัดทรงได้อย่างสวยครับ แล้วให้ดูทั้งคันครับ
โคตรเท่
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
นี่ยูบอกมิเนียมได้มาใหม่เนี่ย
อันไหนเนี่ยครับ
ยูบอกมิเนียม คนเปิดหายาก
อ๋อ ก็มียูบ็อกมีเนียมนะครับ ที่มาใหม่ครับ
ตอนเราออกใส่ยูบอกมิเนียมอ่ะ
ทรงอ่ากึ่งเคงกึ่งแว้นกึ่งตลออกึ่งทุกอย่างครับ
มาส่ง ส่งเยอะจัด
ตามใจช่างครับ ส่วนร้อยยี่สิบห้าก็ ไม่ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับก็ ต้องรอชม คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยว เปลี่ยนอะไรก็ต้องไปรอชมคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ มาให้ดูคันนี้นะครับ จากหน้าที่เดี๋ยว
สามนาทีละ
เดี๋ยวเอ่อจะลองให้พี่เลียวออกตัวให้ดูเล่นๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับให้เจ้าของออกนะครับเผื่อพังก็ ผมจะได้ไม่เสียหน้าครับ โอ้ โคตรเอาครับทุกคนผมว่าถ้า อยู่นานกว่านี้พ่อน่าจะมานะครับทุกคน มาแล้วครับ ในกล้องอาจจะไม่มืดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของจริงคือมันแบบเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ก็แบบพอสลัวสลัวนะครับ
เกือบแรงเกือบแรง เกือบปีนท่อ
ทรงโคตรเอาครับ ดูครับเปิดไฟได้ด้วยครับ ก็ <coughs> มีประมาณนี้นะครับท่อ เสียงโคตรต่างจากแต่ก่อนครับแต่ก่อนท่อใบนี้เสียงไม่แบบลั่นเท่านี้นะครับ ตอนนี้แบบ นึกว่าลูกห้าเก้าครับ
โอ้ยมาเจอ โอ้ยยางยากเลย
รอยยางดูครับ โคตรยาวอะครับ ติดแล้วแรงครับติดแล้วแรง
โคตรสุดอ่ะ
ดูครับ ก็ ก็มาถ่ายกันสองคนนะครับวันนี้
มีเพื่อนมาเลยครับเหงามากเลยครับ
<laughs> เหงามากนะครับว่างๆก็
ใครว่างมาได้นะครับโซนละเอียดครับ
โซนร้อยเอ็ดครับใครอยากมาขับรถเล่นด้วยก็ ทักมาได้นะครับก็พอพอสนุกสนุกนะครับไม่ซีเรียสนะครับใครแรงก็ช่างนะครับ ส่วนผม ขับชมวิวครับ
ชมวิวอยู่ข้างหน้าครับไปอยู่หลังก็แล้วแต่
โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมาถ่ายอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับว่าไปทำอะไรมาใหม่นะครับรถพี่ริว อัพสเต็ปขึ้นแบบโคตรแรงเลยครับ ก็ต้องรอชมตอนต่อไปนะครับว่าจะไปทำอะไรนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ